ดูความต้นแขนต้นขาฉันนะ ฉันคิดว่า จะเป็นผู้ช่วยหรือว่าผู้ก่อกวนเนาะตามสไตล์ <laughs> ก็ตัดตัดไป ฉันก็ทำไปทำไปแต่ว่าฉันต้องลดความอ้วนใช่ไหม เพื่อนๆ ทำไปอย่าหยุดพักทวีพรเธอจงทำไป ทำไป อันนี้เดี๋ยวก็มัดมัดมัดรวมกันนี้ฉันจะได้เตรียมขุด หน้าตาฉันก็ไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่หรอกนะ มันร้อนมากเลยเมื่อวานอะ เก็บใบไม้ใส่ถุงไป ยิ้มให้กล้องนิดนึง ดูความต้นแขนต้นขาฉันนะ ฉันคิดว่าฉันต้องลดความอ้วนใช่ไหม เพื่อนๆ ไม่ได้เก็บใบไม้ น้องไก่ก็มาเคลียร์นะจ๊ะ ไม่ได้ช่วยอะไรหรอกจ้า เคลียร์ทิ้ง ฉันก็ต้องมาเก็บ เก็บ เก็บ แล้วก็ไปเก็บ อ้าว ไม่ได้เก็บใบไม้ น้องไก่ก็มาเคลียร์นะจ๊ะ ไม่ได้ช่วยอะไรหรอกจ้า เคลียร์ทิ้ง ฉันก็ต้องมาเก็บ เก็บ เก็บ จะเป็นผู้ช่วยหรือว่าผู้ก่อกวนเนาะ ตามสไตล์ <laughs> ก็ตัดตัดไป แล้วก็ไปเก็บ อ้าว ทำไป ดู จะเป็นผู้ช่วยหรือว่าผู้ก่อกวนเนาะ ตามสไตล์ <laughs> ก็ตัดตัดไป ฉันก็ทำไปทำไป แกะเสร็จแล้ว พอแกะเสร็จเราก็เก็บเศษ ไม้ กวาดซะหน่อยเพื่อความบันเทิง ไอ้ก็มาวนเวียนวนเวียนวนเวียนไปวนเวียนมาเนาะ กำลังใจในแววตา ทำไปเรื่อยๆทำไป ไม่ได้เก็บใบไม้ น้องไก่ก็มาเคลียร์นะจ๊ะ ไม่ได้ช่วยอะไรหรอกจ้า เคลียร์ทิ้ง ฉันก็ต้องมาเก็บ เก็บ เก็บ แล้วก็ไปเก็บ อ้าว นี้ฉันจะได้เตรียมขุด หน้าตาฉันก็ไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่หรอกนะ มันร้อนมากเลยเมื่อวานอะ จะเป็นผู้ช่วยหรือว่าผู้ก่อกวนเนาะตามสไตล์ <laughs> ก็ตัดตัดไป ไม่ได้เก็บใบไม้ น้องไก่ก็มาเคลียร์นะจ๊ะ ไม่ได้ช่วยอะไรหรอกจ้า เคลียร์ทิ้ง ฉันก็ต้องมาเก็บเก็บเก็บ แต่ดูหุ่นฉันสิเหมือนกับช้างแมมมอสเลยเนาะ <laughs> ทำไปจ้ะ <laughs> ไม่ได้เก็บใบไม้ น้องไก่ก็มาเคลียร์นะจ๊ะ ไม่ได้ช่วยอะไรหรอกจ้า เคลียร์ทิ้ง ฉันก็ต้องมาเก็บเก็บเก็บ แต่ดูหุ่นฉันสิเหมือนกับช้างแมมมอสเลยเนาะ <laughs> ทำไปจ้ะ <laughs> ทำไปอย่าหยุดพักทวีพร เธอจงทำไป ทำไป อันนี้เดี๋ยวก็มัดมัดมัดรวมกันนี้ฉันจะได้เตรียมขุด หน้าตาฉันก็ไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่หรอกนะ มันร้อนมากเลยเมื่อวานอะ ไม่ได้เก็บใบไม้ น้องไก่ก็มาเคลียร์นะจ๊ะ ไม่ได้ช่วยอะไรหรอกจ้า เคลียร์ทิ้ง ฉันก็ต้องมาเก็บเก็บเก็บ จะเป็นผู้ช่วยหรือว่าผู้ก่อกวนเนาะตามสไตล์ <laughs> ก็ตัดตัดไป แล้วก็ไปเก็บ อ้าวนี่ฉันจะได้เตรียมขุด หน้าตาฉันก็ไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่หรอกนะ มันร้อนมากเลยเมื่อวานอะ จะเป็นผู้ช่วยหรือว่าผู้ก่อกวนเนาะตามสไตล์ <laughs> ก็ตัดตัดไป ฉันก็ทำไปทำไป ไก่แล้วก็ไปเก็บ เอา ทำไป ดู ไม่ได้เก็บใบไม้ น้องไก่ก็มาเคลียร์นะจ๊ะ ไม่ได้ช่วยอะไรหรอกจ้า เคลียร์ทิ้ง ฉันก็ต้องมาเก็บเก็บเก็บ ไม่ได้เก็บใบไม้ น้องไก่ก็มาเคลียร์นะจ๊ะ ไม่ได้ช่วยอะไรหรอกจ้า เคลียร์ทิ้ง ฉันก็ต้องมาเก็บเก็บเก็บ ฉันก็ทำไปเรื่อยๆนะ อากาศก็ร้อน เอาตาข่ายที่แกะเสร็จมาเก็บ พรุ่งไม่ได้เก็บใบไม้ น้องไก่ก็มาเคลียร์นะจ๊ะ ไม่ได้ช่วยอะไรหรอกจ้า เคลียร์ทิ้ง ฉันก็ต้องมาเก็บเก็บเก็บ ไก่ก็มาวนเวียนวนเวียนวนเวียนไปวนเวียนมาเนาะ กำลังใจในแววตา ทำไปเรื่อยๆทำไป ดิฉันก็ทำไปจ้ะทำไปคนเดียวเลยนะทำไปเรื่อยๆเอกก็มาวนเวียนวนเวียนวนเวียนไปวนเวียนมาเนาะ กำลังใจในแววตา ทำไปเรื่อยๆทำไป ว่าฉันต้องลดความอ้วนใช่ไหมเพื่อนๆแล้วก็ไปเก็บ แล้วก็ไปเก็บ เสร็จแล้วพอแกะเสร็จเราก็เก็บเศษ ไม้ กวาดซะหน่อยเพื่อความบันเทิงสองคนแม่แมมก็ช่วยนะ ทำไปเรื่อยๆจ้ะวันนี้อากาศก็สบายๆ วันนี้ฉันก็มาทำความสะอาด ข้างรั้วเนาะตัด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 แม่แมมก็มากวนใจอยู่นั่นแหละ ดูทำไป ดูนี่ฉันจะได้เตรียมขุด หน้าตาฉันก็ไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่หรอกนะ มันร้อนมากเลยเมื่อวานอะ ทำไป ดูเสร็จแล้วพอแกะเสร็จเราก็เก็บเศษ ไม้ กวาดซะหน่อยเพื่อความบันเทิงสองคนแม่แมมก็ช่วยนะ ทำไปเรื่อยๆจ้ะวันนี้อากาศก็สบายๆ จะเป็นผู้ช่วยหรือว่าผู้ก่อกวนเนาะตามสไตล์ <laughs> ก็ตัดตัดไป สองคนแม่แมมก็ช่วยนะ ทำไปเรื่อยๆจ้ะวันนี้อากาศก็สบายๆ ว่าฉันต้องลดความอ้วนใช่ไหมเพื่อนๆ เก็บใบไม้ใส่ถุงไปยิ้มให้กล้องนิดนึง ดูความต้นแขนต้นขาฉันนะ ฉันคิดว่าแต่ดูหุ่นฉันสิเหมือนกับช้างแมมมอสเลยเนาะ <laughs> ทำไปจ้ะ <laughs> เก็บใบไม้ใส่ถุงไปยิ้มให้กล้องนิดนึง ดูความต้นแขนต้นขาฉันนะ ฉันคิดว่าสองคนแม่แมมก็ช่วยนะ ทำไปเรื่อยๆจ้ะวันนี้อากาศก็สบายๆ วันนี้ฉันก็มาทำความสะอาด ข้างรั้วเนาะตัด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 แม่แมมก็มากวนใจอยู่นั่นแหละ ดู ฉันก็ทำไปเรื่อยๆเนาะ อากาศก็ร้อน เอาตาข่ายที่แกะเสร็จมาเก็บ พรุ่ง ฉันก็ทำไปทำไป น้องไก่ก็มาวนเวียนวนเวียนวนเวียนไปวนเวียนมาเนาะ กำลังใจในแววตา ทำไปเรื่อยๆ ทำไป นี้ฉันจะได้เตรียมขุด หน้าตาฉันก็ไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่หรอกนะ มันร้อนมากเลยเมื่อวานอะ ดิฉันก็ทำไปจ้ะ ทำไปคนเดียวเลยนะ ทำไปเรื่อยๆ วันนี้ฉันก็มาทำความสะอาด ข้างรั้วเนาะ ตัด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  แม่แมมก็มากวนใจอยู่นั่นแหละ ดูสองคน แม่แมมก็ช่วยนะ ทำไปเรื่อยๆจ้ะ วันนี้อากาศก็สบายๆ แต่ดูหุ่นฉันสิ เหมือนกับช้างแมมมอสเลยเนาะ <laughs> ทำไปจ้ะ <laughs> เสร็จละ พอแกะเสร็จเราก็เก็บเศษ ไม้ กวาดซะหน่อยเพื่อความบันเทิง ทำไป ดู ฉันก็ทำไปเรื่อยๆนะ อากาศก็ร้อน